กองทัพไดยเราตอนนี้ทำเมาหุนเซ็นตาเหลือกกันเลยครับคุณผู้ชมทีล่าสุดถึงกับตะลึงกันเลยครับกับ29ชาติเลือกเยือนไทยพร้อมกับผู้บัญชาการทหารบกออกมาตอบประเด็นที่จะสร้างกำแพงแล้วเป็นการทุ่มง,งบ ปิดตายฟากฝั่งคัมเมตซึ่งยังรวมไปถึงกระทรวงการต่างประเทศของเราครับก็ออกมามั่นอ,อกมั่นใจ100%เปอร์เซนว่าไทายเราชนะแน่ในเวทีโลกพร้อมกับลั่นว่าไม่เคยกลัวคัมเตเลยโอ้โหงานนี้ฮุนเซนหงายท้องหงายไส้หงายหลังกันแน่นอนยิ่งตอนนี้มีข่าวออกมาว่าฮุนเซนนั้นเหมือนหมาบ้าครับ ที่ลอยแพรประชาชนและก็สั่งจับคนที่เห็นต่างนั้นเข้าสังเตแบบหมดจดเลยโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนโดยเฉพาะเวทีทางการทูตเวทีสหประชาชาติเวทีของโลกซึ่งในตอนนี้ครับกองทัพของไทยเราก็เรียกว่าเนื้อหอมเป็นพิเศษเพราะล่าสุดเนี่ยผู้บัญชาการฐานสูงสุดครับมีการเปิดวงการประชุมอาเซียนเชนแอปชซึ่งจะมีการประชุมทั้งชาติพันธมิตรอินโดแปซิฟิกเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงสมาชิกนาโต แต่เวทีนี้ไทยของเราไม่มีการเชิญขมินแต่อย่างใดตอกย้ําการยอมรับจากเวทีโลกแล้วจริงๆนะครับซึ่งการประชุมรอบนี้เนี่ยก็เป็นการหารือส่งเสริมภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีเปิดกว้างรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบนะครับบทบาทของอาเซียนเนี่ยเหมือนจะเป็นการต่อต้านพฤติกรรมที่อันตรายต่อภูมิภาคนะพร้อมกับได้มีการเชิญผู้บัญชาการฐานสูงสุดของแต่ละเหล่าทัพแต่ละประเทศเนี่ย29ประเทศเข้าร่วมการประชุมนี้ด้วยโดยหลักๆครับก็เป็นสมาชิกนาโ ก็มีการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยซึ่งก็ยังรวมถึงสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาอินเดียฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียบังกลาเทศกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามบลูไนมองโกเลียครับปาปัวนัวกินีปากีสถานเนปาลสีลังกาและก็สิงคโปร์ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย29ชาติแต่สิ่งที่มันพิเศษที่สุดแล้วที่ผมบอกว่า เราได้การยอมรับจากเวทีโลกนั้นก็คือการประชุมครั้งนี้ครับมันก็มีรายงานออกมาว่าพบบอลเหล่าทัพของกัมพูชานั้นไม่ได้มาเข้าร่วมเพราะฝ่ายไทยเราเห็นว่าเป็นช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยจึงไม่ได้เชิญมาร่วมวงในครั้งนี้แล้วการประชุมครับหลายประเทศเองก็ได้สอบถามถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยกับคเขมรซึ่งไทยของเราก็ได้ใช้เวทีนี้แหละครับในการส่งข้อมูลที่เป็นความจริงไปยังนานาประเทศที่เข้าร่วมประชุมถือว่าเป็นประเทศใหญ่มากนะครับทั้งสมาชิกนาโตเนี่ย ตัวแทนจากนาโตแล้วก็มีอเมริกาอินเดียแบบเนี้ย โอ้โหเป็นประเทศที่มหาอำนาจทั้งนั้นเลยอย่างเราเนี่ยเลยใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่างเช่นเรื่องของทหารเรื่องของประชาชนไทยเราถูกทําร้ายมีการลักลอบวางทุนระเบิดโดยก็ยังมีการขอร่วมมือจากหลายประเทศเนี่ยให้สนับสนุนเข้ามาเก็บกู้ทุนระเบิดที่ฝ่ายขามรวางไว้ในดินแดนของไทยพร้อมกับย้าว่าไทยจะต้องสื่อสารอย่างมืออาชีพบ,บนข้อเท็จจริงที่มีอยู่โอ้โหมันเป็นสิ่งที่ประจานขามรแบบโดยตรงเลยนะครับกับการเก็บกู่ทุ่นระเบิดที่บอกว่าขม มาวางเอาไว้เนี่ยแล้วก็ขอให้นานา,นาอรารยประเทศที่เข้ามาร่วมประชุมทั้ง29ชาติเนี่ยร่วมมือมาเก็บด้วยกันเพื่อที่จะได้เห็นข้อเท็จจริงกันสักที เป็นการใช้เวทีการประชุมนี้สร้างประโยชน์อย่างแท้จริงให้กับประเทศไทยของเราแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยเรานั้นได้มีการพูดถึงการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยเขมรเหมือนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปอย่างมากแล้วนะครับก็มีการบอกว่ากองทัพเนี่ยกำลังพิจารณาและนําไปปฏิบัติทั้งในส่วนของภาคที่1และก็ภาคที่2โดยเมื่อวานนี้เนี่ยได้ให้เสนาธิการลงพื้นที่บ้านหนองจานและก็สื่อสารออกมาอย่างชาัดเจนว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็น,นดินแดนของไทยเรา และก็จะต้องมีการสร้างกำแพงที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องประชาชนและก็ป้องกันการรุกรานจากขมรและก็ย,ยืนยันว่าจะสนับสนุนทุกภารกิจและการการะทำของกองทัพยอย่างแน่นอนเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งแนวชายแดนของไทยเรานี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ คืบหน้าไปเยอะมากเพราะทางกองทัพบกเนี่ยมีแผนเหมือนกันครับที่เราจะสร้างกำแพงตรงบริเวณพื้นที่ยืนยันว่าเป็นเขตแดนไทยเรา100%อย่างบริบัณบ้านหนองจานเนี่ยตรงช่องสามเหลี่ยมมันเป็นพื้นที่ของไทยเราที่เขมรนนั้นลุกล้ำพื้นที่เข้ามาถือว่าเป็นเรื่องราวที่ ผมใจฟูมากๆนะครับที่มีการอัปเดตล่าสุดออกมาแบบนี้กับทางฝั่งกองทัพไทยเราส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับไม่ใช่เป็นแค่29ชาติเท่านั้นที่สนใจแนวชายแดนของไทยเราแต่วันล่าสุดนั้นในฝั่งของญี่ปุ่นครับที่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็มีการเข้ามาพูดคุยกับฝั่งไทยเราเหมือนกันโดยเรื่องที่พูดคุยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการถกพัฒนาขีดความสามารถทางทหารและก็ยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรวมไปถึงถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับไทยเราด้วยส่วนแคนาดาเนี่ย ก็มาเหมือนกันนะครับมีการจัดทํำ m o u เทคโนโลยีอวกาศและก็ใช้ AI ในภารกิจทางการทหารซึ่งเราก็มีการต้อนรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นการยืนยันว่าความสามัญที่แน่นแฟ้นโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนการฝึกและก็การศึกษารวมไปถึงการพัฒนาขีดความสามารถทางทหารเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นแล้วไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับญี่ปุ่นก็อย่างที่รู้การแข็งแกร่งมากถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นกองกําลังป้องกันตัวเองก็ตามการที่ได้เข้ามาพูดคุยการที่ได้เข้ามาสื่อสารในระดับผู้ประชาการสูงสุดเนี่ยเป็น เรื่องยืนยันการันตีแล้วนะครับว่านานาประเทศนั้นให้การยอมรับไทยเราจริงๆซึ่งก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับฝั่งของเกาหลีก็ได้ส่งทูตเนี่ยมาคุยกับบิ๊กเล็กรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยเราด้วยซึ่งเรื่องราวที่หารือกันครับก็มีสาระสําคัญที่สะท้อนถึงปัญหาตามแนวชายแดนของไทยเราแล้วเกาหลีก็ย้าว่าความสัมพันธ์ทางการทหารร่วมกันที่มียาวนานมามากกว่า70ปีไทยเราก็ยืนยันมาตลอดว่าปฏิบัติการด้วยสันติวิธีนะแม้จะ,ะเผชิญกับ การล่วงล้ำอธิบตยก็ตามทั้งการล่อวางทุนระเบิดพฤติกรรมยั่วยุและข้อมูลที่บิดเบือนจากฝั่งขมรในขณะเดียวกันครับมันก็มีอยู่บางช่วงบางตอนของการสนทนานะที่ตอกย้ำถึงความแน่นแฟน้นทางทหารกับเกาหลีใต้ ตั้งแต่การที่ไทยเราส่งทหาร1,000 0คนไปร่วมในสงครามเกาหลีเมื่อ70กว่าปีก่อนนะครับก็มีทหารกล้านเนี่ย1น9านายนะที่เสียสละชีพซึ่งเป็นเกียรติประวัติที่ชาวเกาหลีนั้นยังคงให้การยกย่องและก็ขอบคุณอย่างต่อเนื่องผ่านอสสวดรีการเยี่ยมทหารผ่านศึกและก็ฝ่ายเกาหลียืนยัน พร้อมสารต่อความร่วมมือทุกด้านเลยทั้งการทหารเศร,รษฐกิจการ,รศรรึกษาและก็วัฒนธรรมโดยมีปฏิบัติการร่วมกันในหลายระดับนะครับเพื่อที่จะเพิ่มสถียรภาพความมั่นคงและก็สันติภาพของภูมิภาคโดยรวมอย่างยั่งยืนนี่ก็เป็นสิ่งที่เกาหลีนั้นยืนยันชัดเจนออกมาว่าพร้อมร่วมมือทุกประการเลยครับทุกด้านด้วยนะไม่ใช่เียงแค่ด้านเดียวมีทั้งด้านทหารเศร,รษฐกิจการศึกษาและก็วัฒนธรรมเอาล่ะผมเองก็ใจฟูขึ้นไปอีกแล้วครับมีข่าวดีที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแบบนี้บอกได้ เียดตอนนี้ไม่รู้ว่าฮุนเซนเนี่ยจะกุ้มขมับแล้วหรือเปล่าเพราะอีกเรื่องราวหนึ่งที่อยากจับเด็ดมากๆก็คือล่าสุดเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับมีความมั่นใจแน่วแน่ว,ว่าชนะในศึก ทางการทูตอย่างแน่นอนเดียวก็เป็นท่านมาทิสงเงี่ยมพงษ์เลยครับที่ออกมาเปิดใจล่าสุดก่อนที่จะออกเดินทางจากสวีเดนนั้นไปเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เพื่อร่วมประชุมกับคณะอนุสัญญาออตตาวาเพื่อนําข้อมูลเอกสารหลักฐานต่างๆเรื่องของคมเมนวางทุนระเบิดสังหารบุคคล p ีเอใหม่เนี่ยในเขตอธิปไตของไทยเราหลายตัวหลายครั้ง รวมถึงหลักฐานที่ฝ่ายทหารไทยนั้นตรวจพบบริเวณพื้นที่ภูมะเขือแล้วก็มีการเปิดใจออกมานะครับว่ามั่นใจในที่สุดไทยเราจะเป็นฝ่ายชนะเพราะฝ่ายทหารไทยเราเนี่ยยึดกติกาสากลกฎหมายระหว่างประเทศจบตีเฉพาะเป้าหมายทางการทหารเท่านั้นและก็ทําได้อย่างแม่นยาซึ่งก็ได้สัดส่วนกับที่ขมรโจมตีไทยเรามาส่วนที่ผ่านมาครับอาจจะดูว่าเกมการทูตของไทยเราเงียบๆและล่าช้านั้นก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับ,กบประเด็นนี้เหมือนกันครับว่างานการทูตเนี่ยจำเป็นจะต้อง ทำแบบเ,เงียบเพื่อชิงความได้เปรียบบางเรื่องพอพูดก่อนแล้วเนี่ยออกข่าวไปมันไม่เหมาะแต่ว่ากระทรวงการต่างประเทศทํางานอย่างใกล้ชิดกับกองทัพเพราะมันเคยมีข่าวเหมือนกันว่าไทยเราจะไปเจนีวาเนี่ยทางขมิ้นก็พยายามไปตัดหน้าไปก่อนเราแล้วซึ่งก็เป็นเหตุผลเลยที่เราต้องเงียบแล้วทางการต่างประเทศก็ชี้ชัดเลยครับว่าไม่ได้กลัวฝั่งของขมนเลยเราเปิดแต่เรื่องจริง และก็มั่นใจว่าไทยเราจะชนะอย่างแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันออกมาก100%จากกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับก็ยิ่งทาให้ผมใจฟูขึ้นไปอีกมันเป็นวันอะไรกันครับคือมีเรื่องดีหลายตัวหลายเรื่องกับ ฝั่งอาไทยเราเลยที่ริงความได้เปรียบเยอะมากกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้และมันก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้อีกนะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ล่าสุดนั้นฝั่งไทยเราก็มีการนําคณะผู้แทนทางการทูตจากสาภาพยุโรปเนี่ยลงพื้นที่บริเวณโรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินหลังจากก่อนหน้านี้ครับในช่วงกลางเดือนเราได้นําคณะทูตผู้แทนองค์การระหว่างประเทศเนี่ยตามกรอบอนุสัญญเอาตาว่าลงพื้นที่เช่นเดียวกันแล้วต่อมาอีก2วันครับสาภาพยุโรปเนี่ย ให้ความช่วยเหลือแก่พลเรือนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นจํานวนเงิน700,000ยูโรครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ26.5ล้านบาทอันนี้คือช่วยเหลือประชาชนชาวไทยเรานะครับที่ทางองค์กรระหว่างประเทศ ตามกรอบรัศญ,ญาออตตาว,ว่าเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือมาหลังจากเราพาลงบนที่บริเวณโรงพยาบาลและก็ตรงเซเว่นซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่การันตีแล้วครับว่าองค์กรหลายองค์กรองค์งการหลายองค์การรวมถึงคณะทูตจากหลายๆชาติเนี่ยเขาเห็นพ้องตรงกรันว่าเราโดนจริงๆครับขเขมรมันทําร้ายพลเรือนไทยเราจริงๆไม่งั้นเนี่ยเขาไม่ให้ความช่วยเหลือมาแบบนี้แน่นอนยีน่สิบหกล้านบาทมันไม่ใช่น้อยๆเลยได้เห็นภาพจริงได้ความเสียหายจริงเนี่ยยิ่งตอกย้ำไปกันใหญ่ส่วนทางฝั่งฝั่งเขมรตอนนี้ไม่ไหว แล้วครับหุนเซตอาจจะวูบเลยก็ได้เพราะล่าสุดรัฐบาลขมนินปล่อยลอยแพจิตแรงงานครับก็มีการสารภาพออกมาอดอยาก หมดไส้ไร้งานทําในเขมรจึงตัดสินใจเนี่ยมาตายเอาดาบหน้าที่ประเทศไทยเราก็เป็นการลักลอบทะลักเข้าไทยเราอีกแล้วถ้าเกิดให้นับรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะมี 1- 200รายได้ที่พยายามฝ่าแนวกั้นเขตดแดนนั้นเข้ามาที่ฝั่งไทยเราโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นบุอทีจังหวัดสะแก้วครับที่กองร้อยด่านพานไทยเราสามารถสกัดจับแรงงานต่างด้าวกัมพูชาได้ถึง7คนครับเป็นชาย3หญิง3าและก็คนติดตามอีก1คนขณะกําลังลักลอบเข้ามาบริเวณบ้าน่าศึกหมู่5ตําตบลผาศึกซึ่งห่าง จากแนวชายแดนเพียงแค่200เมตรเท่านั้นแล้วจากการตรวจสอบก็ไม่พบเอกสารใดๆเลยก็เลยมีการควบคุมตัวโดยทั้งหมดเนี่ยให้การสารภาพออกมานะครับว่าได้เดินทางมาจากบ้านเก่าเบยอำเภอมาลายจังหวัดบันเตียเมินเจยเนื่องจากพอกลับประเทศไปแล้วไม่มีงานทำครับรัฐบาลกัมพูชาก็ไม่ได้จัดหางานให้จึงตัดสินใจลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเราเพื่อหางานรับจ้างในไร่อ้อยอย่างเช่นการใส่ปุ๋ยตัดอ้อยและก็ถากหญ้าซึ่งกลุ่มแรงงานนี้ครับให้การเพิ่มเติมอีก ว่ามีนายหน้าชาวไทยเนี่ยเป็นผู้ประสานงานกับการเข้ามาในรอบนี้พร้อมกับมีการตกลงค่าจ้างไว้ที่คนละ300บาทต่อวันแต่สุดท้ายเนี่ยโดนจับกุมก่อนและก็ส่งดำเนินคดีดต่อไปนี่แหละครับก็คือความจริงจากทางฝั่งคนกัมบ,บูชาเอง ขนาดอยู่ในประเทศของตัวเองกลับไปแล้วไม่มีงานทาเนี่ยแล้วฮุนเซนจะอยู่เป็นสุขได้อย่างไรตอนนี้ฮุนเซนไม่มีทางเลือกครับถ้าเกิดเจรจาไปแพ้เนี่ยเราก็ยึดยึดทุกอย่างด้วยแล้วแรงงานจะไปไหนแรงงานก็ะลักอยู่ตรงนั้นเรียกว่าสาภาพของประเทศเนี่ยถ้ามองภาพรวมใหญ่ๆนะอาจจะล่มจมเลยก็ได้ในยุคข,ของฮุนเซนยุคนี้ แต่มันก็มีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าเขาจนโตกแล้วอาจจะเปิดศึกรอบด้านกับไทยเราอันนี้ก็ต้องแวดระวังไว้ให้ดีจะไปเชื่อใจขมินไม่ได้นะครับพร้อมที่จะแหวกัดไทยเราได้ตลอดยังไงก็รออัปเดตติดตามความคืบหน้าตลอดแนวชายแดนกันได้ส่วนในคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดตักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปปน้้ครับลีไแว บ๊ายบาย